ที่แบบ ตะลุมบอลกันเนี่ยที่มีข่าวว่าเขาบอกว่าให้หยุดจริงไหมฮะให้ถอยเนี่ยจริงไหมฮะ
6 ชั่วโมงแรกให้หยุดครับ
6 ชั่วโมงแรกให้หยุด
ตั้งแต่เริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลย6 ทุ่ม
หลังเที่ยงคืนหลังจากหยุดยิง
ไม่ใช่ครับวันแรกเลยที่ปะทะกัน
วันแรกที่ปะทะกัน
เขาบอกขอร้องให้หยุดเลย
ขอร้องให้หยุดเพราะ
เขาอยากให้หยุด
<laughs> แล้ววันนั้นทหารมารับฟังว่าให้หยุดแล้วยังไงฮะ
ผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้ว
ขอไม่หยุด สัตตา ทหารก็เดินหน้าต่อไป
ผมขอร้องผู้บัญชาว่า ไม่หยุดครับ ผมขอต่อรองไปหลายวัน บวกลบคูณหาร อ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
แล้วตอนที่ท่านไม่หยุดเลยเนี่ย คนที่สั่งให้หยุดเนี่ยเขาไม่ว่านะฮะ
เขาไปตั้งหลักใหม่ครับ
ตั้งหลักใหม่
ครับ ก็แค่นั้นแหละครับถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
คือทหารไม่ฟัง อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ
ได้เคยถามไหมคะว่าทำไมถึงสั่งให้เราหยุดในวันที่เราต้องตะลุมบอลนะคะ
ผมคิดว่าผิดแผนเขมรครับ
ผิดแผนเขมร
ครับ
ก็คือเขาคิดว่าเขาจะต้องทำตามแผนเขมร
ครับ
ทำตามคำสั่งเขมร
ครับ
เขมรสั่งมา
ก็ไม่ทราบครับ
<laughs>
ผมว่าเขมรเขาเคยทำแบบนี้แล้วเข้าทางเขาไงครับ
ค่ะ
เขาก็จะเอาเรื่องนี้ขึ้นศาลโลก
ค่ะ
ขึ้นศาลโลกเสร็จ ประเทศไทยบุกเขาเห็นไหม ตายไป3 คนแล้วนี่ แล้วก็เขางั้นเขาขอประท้วงเอาแผ่นดินคืน3ปราสาทกับ1พื้นที่
ค่ะ
นี่สูตรของเขา
ค่ะ
แม่ทัพกุ้งก็เสือกไปรู้อีกที่นี่ รู้แผนเขาอีก
เออ
ก็เลยไหน3พื้นที่นี้กูก็ไม่ให้แล้วกูเอาคืนอีกเพิ่มเติมแล้วกัน
ค่ะค่ะ ต้องจุดตอนที่เขาบอกให้หยุดเนี่ยคนที่สั่งลงมาเนี่ยนะมันต้องสั่งลงมาเป็นทอดๆถูกไหมคะ
ก็รอ ครับ
ลงมาเป็นทอดๆทอดที่หนึ่งเนี่ยที่เขารับคำสั่งแล้วเขากล้าที่จะมาบอกว่าให้หยุดเนี่ย ทอดนั้นเนี่ยเขาไม่กั้นไว้ก่อนแล้วว่าคุณภูมิธรรมอย่าหยุดเราอย่าหยุด ไม่ใช่เนาะ
ผมไม่ทราบนะครับ คือเขาอาจจะมองผู้ใหญ่บ้านเราอาจจะมองว่ากลัวสูญเสียกลัวลูกน้องเราอาจจะมองในแง่ดีนะครับมองบวกว่ากลัวลูกน้องเราบาดเจ็บเสียชีวิต อย่ารบกันเลยน้องพอแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ผม
อืม
คิดต่างกับท่านคือผมต้องการเอาแผ่นดินคืนในสิ่งที่เขามาอยู่นานแล้วเช่นภูมะเขือ
ค่ะ
แล้วก็อยากปิดตาเมืองทมให้เด็ดขาดซะไม่ต้องขึ้นมาอีก
ค่ะ
ครับ อันนี้ตาควายด้วยนะครับ
ตอนนี้ภูมะเขือเราได้แล้วตามันทมเราได้แล้วเหลือตาควาย
ครับ ตาควายผมก็คิดเหมือนกันแต่วันนั้นน่ะ เราโยกกำลัง มาบุกเอาภูมะเขือก่อนเพราะว่าภูมะเขือเนี่ยมันสวยงามมาก
ค่ะ สวยมากสวยมาก
โอ้ยเสียดายไม่เอาทิวทัศน์กูก่อนนี่หรอวะ
เออ
บอกน้องๆเขาพวกมึงเมานี่ก่อน
เออ
ก็วางแผนร่วมกับน้องๆทหารอากาศ ไปจัดการตรงนั้น พอจะโยกมา ที่ตาควายหมดเวลาก่อน
อ๋อ
ก็เลยเอาละว่ากูอยู่ใกล้ๆมึงนี่แหละ
ตอนนี้ก็ยังประจันกันที่ตาควายถูกไหมฮะ
นะฮะ
ตอนนี้ตาควายนี่เรายังประจันกันอยู่
ประจันอยู่แล้วก็ พร้อมเมื่อสั่งเมื่อพร้อมเมื่อไฟเขียว
โอกาสจะไฟเขียว
วันนี้ก็ได้ขอให้สั่ง
โอกาสจะไฟเขียวเร็วๆนี้มีไหมฮะ
ผมไม่ทราบครับ
อย่างเช่น มีน้องคนหนึ่งจำได้ว่า แม่ทัพไปโรงเรียนไหนแล้วน้องคนนั้นพูดว่า เราจะต้องสูญเสียที่นาบ้านช่องปราสาทตาควาย หรืออีกกี่ปราสาทก็ได้ขอให้เราจบขอให้เราชนะ เรากล้าไหมฮะกล้าที่จะแบบตูมเดียวระเบิดตาควายอย่างเงี้ยเอาให้มันจบๆไปเลย
ผมก็คิดเหมือน พี่น้องประชาชนนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่า วันนั้นน่ะที่เราหยุดก่อนเนื่องจากว่ามันจะมีประชุม UN ประชุมสหประชาชาติเรากลัวที่เขาจะเอาเรื่องเหล่านี้เหมือนเราไปรังแกประเทศเล็ก
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันอยู่เส้นเขตแดนพอดีพอดี
ค่ะ
ผู้ใหญ่เกรงว่าเขาจะเอาเรื่องนี้เราไปรังแกประเทศเล็กแล้วก็เอาขึ้นไปสู่ที่ประชุม UN วันแม่ทัพกุ้งก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่เพราะรอนี่นะครับ
ค่ะ
รอนี่ครับรอไฟเขียวนี่ครับ
ค่ะ
พอนั่นเสร็จเพราะว่ามึงกลับได้แล้วไปส่งธงเถอะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยเอ้า